กระดาษทรายเป็นที่รู้จักคุ้นเคยกับการทำงานประดิษฐ์สมัยเด็กๆ โดยคุณครูให้ซื้อมาเป็นอุปกรณ์ทำงานขัดไม้ในวิชาเกี่ยวกับงานบ้าน จนทำให้ติดภาพว่ากระดาษทรายเอาไว้ขัดเหลี่ยมลบมุมเวลาตัดไม้นั่นเอง ทั้งที่เริ่มแรกกระดาษทรายรุ่นใหม่ที่จดลิขสิทธิ์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับงานขัดสี ประวัติของกระดาษทราย คนจีนเป็นชนชาติแรกๆที่คิดค้นกระดาษทรายด้วยการนำเปลือกหอยบดหรือทรายหยาบมาติดไว้บนหนังสัตว์ธรรมชาติเพื่อใช้ในงานขัดผิวก่อสร้าง แต่กระดาษทรายยุคใหม่ถูกจดสิทธิบัตรครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่สหรัฐอเมริกา และต่อมาบริษัท สาม เอ็ม ก็เป็นเจ้าแรกที่ผลิตกระดาษทรายแบบที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ แต่ปัจจุบันนี้กระดาษทรายมีความสำคัญกับงานซ่อมบ้านเกือบทุกขั้นตอน โดยแบ่งออกเป็นเบอร์ต่างๆ สำหรับงานขัดหยาบ ขัดละเอียด ที่แตกต่างกันออกไป วิธีการเลือกกระดาษทรายโดยแบ่งออกเป็นหลักๆได้ดังนี้ กระดาษทรายขัดไม้ กระดาษทรายขัดเหล็ก กระดาษทรายขัดสี ยกตัวอย่างวิธีการเลือกเบอร์กระดาษทรายสำหรับทำงานต่างๆ มีดังนี้ กระดาษทรายเบอร์ แปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ สำหรับงานขัดผิวโลหะแบบด่วน กระดาษทรายเบอร์ สองร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย สำหรับงานขัดสีโป๊พลาสติก กระดาษทรายเบอร์ สี่ร้อยถึงแปดร้อย สำหรับงานขัดสีพื้นหรือสีโป๊แห้งเร็ว กระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพัน สำหรับงานขัดสีผิวหน้า กระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันถึงสองพัน สำหรับงานขัดขั้นสุดท้ายก่อนขัดน้ำยา การเลือกกระดาษทรายต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งาน กระดาษทรายสำหรับงานซ่อมบ้าน มักจะเป็นกระดาษทรายแบบแผ่นเนื้อหยาบ เพื่อใช้ลอกสีผนังเพื่อทาสีใหม่ หรือใช้ขัดผิวผนังให้เรียบก่อนใช้กาวตะปูติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งหากเราติดลงบนวัสดุขรุขระ การยึดติดอาจไม่แน่นหนาพอ กระดาษทรายบางประเภทต้องขัดผ่านน้ำเพื่อทำให้ผิวหยาบนั้นเรียบได้เร็วขึ้น ปัจจุบันมีการพัฒนาให้กระดาษทรายกันน้ำได้ เพื่อปรับใช้กับงานขัดหลายประเภทมากขึ้น จึงสรุปได้ว่ากระดาษทรายมีส่วนสำคัญในการเตรียมผนังให้พร้อมกับงานทาสี หรือซ่อมแซมผิวซีเมนต์ในลำดับต่อไป